สวัสดีครับเอฟ
ครับเก่ง
ซีที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
แล้วไอเดียจะเก่งเหมือนพ่อกับแม่ไหมนี่
เก่งครับ
ไอเดียก็บอกว่าไอเดียจะเก่งเหมือนกัน
ครับ
อย่าไปเก่งซิ่งมอไซค์นะลูก
แล้ว วันนี้ไอเดียมีอะไรให้พี่
มีเค้กครับ
<laughs> อย่าพูดพูด
เค้กไอเดียเหรอ
เค้กจากพ่อกับแม่
อืม
ครับ
เค้กกับพ่อกับแม่แต่ไอเดียจะเป็นคนให้พี่
ครับ ให้พ่อกับแม่สิ
แต่ไอเดียจะเป็นคนให้พี่เป่าเหรอหรือยังไง
ครับ
โอเค
อ่ะทีนี้ก็
แล้วพ่อล่ะมีอะไรให้ลูก
อืม
ฮะจุจุเหรอ
จุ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 เออ
เออจุจุนะอย่าอ๋อนะพี่น้องนะอย่าอ๋อ
เนี่ยอ๋อหลายอ่ะ
มีเฮอเหวา
นี่
นะ
มาต่อยสิเห็น
ครับเดิน
มาต่อยที่ดูคลิปนะ
มาต่อยสิเบิ้งคลิป
มาต่อยจะดูคลิปนะคะพี่น้องนะพ่อบอกว่าพอมาต่อยบอกจุจุนะคะเดี๋ยวน้องรู้นะ
<laughs>
พ่อกับแม่นะไม่มีเงินทองจะกองไว้เนาะ กองให้นะ พ่อกับแม่ก็มีแต่มีแต่ความรักความห่วงใยนะคะที่มอบให้ลูกใช่ไหมพ่อมาต่อย
ต้อง
เงินทองอ่ะพ่อแม่หาไม่ได้หรอกที่มาจะ
ขอแค่ลูกเป็นเด็กดี
กองกองกองไว้ให้ลูก
เรียนหนังสือเก่งๆ
ไว้ใช้ไว้จ่าย
เนาะ
พ่อกับแม่ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะ หวังแค่นะคะ ลูกนะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นภาระของสังคม ถึงจะเรียนไม่เก่งนะแต่ขอให้ ขยันและตั้งใจเนาะพ่อมาต่อย ใครนั่นน่ะ คือเหี่ยว ก็นะคะผลการเรียนนะคะของมาต่อยก็อยู่ในขั้นที่ว่า นะพ่อแม่ พอใจนะ ในระดับ สูงเลยทีเดียวนะพี่น้องพอใจ พอใจมากนะคะ ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งนะ แต่ขอให้ลูกตั้งใจเรียนก็พอ มืดเข่ามืดเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนไอเดียนะพี่น้องนะ
ตรงนี้เป็นไงหิวข้าวไหม
ก็ <laughs>
<laughs>
เป็นธรรมดาแหละมันเดินทางเนาะขึ้นรถนั่งรถขึ้นรถนั่งรถลงรถอยู่
หิวแล้ว มีแต่ไปกับไปเนาะ
อืม
ในกันสิ
ตอนนี้เราก็ทำก๊อกๆแก๊กๆถึง
นี่เราก็เดินทาง
เราก็ถึงบ้านใกล้จะถึงบ้านแล้วนี่พี่คุยพี่น้องไอ้ภูเขา
บ้าน
<coughs> เอฟ ซี ท่านไหนถึงบ้านหรือยังคะเนี่ย ขับรถปลอดภัยนะคะวันนี้วันอาทิตย์เนาะวันหยุดครอบครัวนะคะ วันนี้เราก็ไปสำรวจนะ ก็ ที่บ้านน้องกุ้งนะคะ สาม สามบ้านใช่ไหมพ่อ
สามหลัง
ใช่
สามหลังคาเรือนนะคะ
ใช่
ก็มีผู้ป่วยนะติดเตียง แล้วก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อยู่กับคุณ อยู่กับคุณตาเนาะเรียกต้องเรียกคุณตานะ ที่อยู่กับ ที่อยู่กับพ่อนะคะ มีลูกน้อยสามคนนะ และนะคะ มีมีคุณพ่ออีกท่านหนึ่งนะคะ ไม่มีบ้านที่อยู่ในบ้านหรือกลางหมู่บ้านเนาะ มีที่ดินนะคะ แต่ไม่ได้ปลูกบ้านก็เลยไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา
เอฟเอฟ ซีก็เป็นห่วงอยู่ว่า เอ่อ สมมุติเนาะ ตกลงปรงใจว่า
ตกลงปรงใจเลยเหรอ
จะทำบ้านให้แก ห้องน้ำให้แกทำอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า ในบ้าน
แล้วทีนี้มีพี่น้องอยู่เจ็ดคน เอ่อเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนเหลือหกเนาะ
อืม ค่ะ
เขาจะไม่ไม่เอาคืนเหรอเขาจะไม่แย่งกันเหรอ
เออ อืม อันนี้ก็ถูกของ
อ่า
เอฟ ซี นะ
ต้องนะ เอฟ ซี แบบคอมเมนต์แบบนี้สุดยอดนะฮะ
สุดยอดนะ แนะนำหรือติเตียนกันได้นะคะ
แนะนำ ก็เป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง <coughs> พื้นที่ของเพื่อนน่ะ เพื่อนมีอยู่ประมาณหลุม
ถึงถึงหรือเปล่างานหลงอะไรคือหลง
<laughs> ประมาณน่าจะ
ปลูกบ้านได้แหละหลังนึงอยู่สองผัวเมีย
ปลูกบ้านได้เนาะหลังนึงเนาะ ใช่
นะ ไม่ต้องใหญ่โตนะ
แกไม่มีทุนอ่าไม่ไม่มีทุนทำบ้าน
ใช่ เหมือนการเขาเรียกอะไรอ่ะ
นะครับ
คุณพ่อท่านนี้ที่ไปอยู่กระท่อมปลายนาหมายถึง แกไปทำงานเนาะที่กรุงเทพนะ
อืม
แล้วไม่สามารถที่จะตั้งหลักได้อะไรประมาณนี้เนาะ
นี่ก็ปรึกษา เอฟ ซี แล้วแหละนะครับ เนาะแม่
ก็ เอฟ ซี ให้คำแนะนำพวกหนูด้วยนะคะติเตียนนะคะแนะนำแล้วก็
เราเราจะช่วยยังไงนะครับเอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามา
ช่วยกันพิจารณาเนาะ
พิจารณาครับนะครับ เพราะว่าจะให้ผมนี่คนเดียวนี่ตัดสินใจก็
ว่าหลังไหน ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
เราก็ให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่าน
ใช่
ให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านที่
ใช่ให้เกียรติ
ช่วยสนับสนุน
ให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่าน ให้เกียรติผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ให้ อืม
ให้เกียรติเพื่อนๆร่วมงานทุกคนนะครับ
ให้ร่วมกันตัดสินใจ
อ่า ใช่
ช่วยเหลือหลังไหนบ้างอะไรบ้างเนาะ
ต้องเราจะไม่ตัดสินใจเอง เออ สมควรช่วยดังนี้เอาเงินไปช่วยไม่ได้นะครับพี่น้อง
อืม ถ้าสมมุติว่าให้หนูตัดสินใจเองนะพี่น้องนะทำบ้านหนูเลย <laughs> นะคะ
อืม เออ ใช่
อันนี้คือพูดเห็นแก่ตัวเนาะ
นี่คือ
อันนี้คือหยอกเนาะ
ถ้าจะให้ผมตัดสินใจนะ
ใช่
ผมเอาแบบเห็นแก่ตัว ผมทำให้ตรงนี้ครับ
ครับ
อ่า
อันนี้เราไม่นะคะ
อันนี้เราไม่ เราไม่
กฎของเราคือเราเราเราจะไม่เอาเงินโครงการเนาะ
เรา ถูกต้องกฎ
ของเรามาช่วยพี่น้องญาติพี่น้องของเรา
ต้อง เราตั้งกฎมาตั้งแต่แรกแล้ว จะไม่ทำให้เครือญาติ
ถ้าลุงนี้มีเงินซื้อกระเบื้องหรือหน้าต่างเนี่ย
จะอืม ต้อง
เราไปทำให้
ทำให้ดีกว่าไปจ้าง
มีเงินซื้อเหล็กเนี่ย เราก็ไปทำ
เพราะว่าทุกวันนี้น่ะ ค่าอุปกรณ์กับค่าแรงงานนี่ ค่าจ้างช่างนี่
มัน เท่ากันเลยแหละ
มันเท่ากัน
อืม บางทีบางบางงานเนาะอาจจะค่าแรงเยอะกว่าค่าวัสดุก็ได้
ต้อง
ใช่ไหม
ต้อง
ใช่
ก็เราก็อยู่ไปนะพี่น้องนะ ก็ ตื่นเช้ามานะมีงานทำก็ทำเนาะตามชีวิตประจำวันของเรานะคนบ้านๆนะเอาอะไรมากมายเนาะนะขอแค่
อ่ะไอเดีย
เรามีความสุขชีวิตเรามี
ใกล้จะถึงบ้านแล้วยังลูก
ใกล้แล้วครับ
แค่
ใกล้แล้วครับเอฟ
วันนี้นะเมื่อวานเนาะแต่ไม่รู้พรุ่งนี้มีหรือเปล่านะคะ
ซี
เอฟ ซี ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
นะครับ นะครับใกล้จะถึงแล้วครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็
เข้าใจ
ถึงโค้งนี้แล้วครับ
ถึงไหนแล้วนี่
ไปทั้งวันครับบอก
โค้งตากระแดงครับ
โค้งตากระเด้ง
อืมบ้านเราเรียกโค้งตากระแดงนะ
<laughs>
ใช่
ไม่เคยคือของคนปากแดง
ทุกโค้งทุกโค้งก็จะมีชื่อ
ใช่
ชื่อก็จะแบบโบราณโบราณโค้งอะไรนะตรงนั้นน่ะที่ออกไปทางก่อนใกล้บ้านไอ้ส้มโออ่ะเขาเรียกอะไรนะ
โค้งกกพง
โค้งกกกระพุงเนาะอันนั้นนะกกหมายถึงต้นนะโค้งกกกระพุง
ใช่ โค้งกกพงโค้งมอโค้งมออันโค้งห้วยหอนพี่เมือง
อืมหอนหอนผีเมืองนี่น่ามาทำคลิปนะ
นี่ <laughs> เอามันแต่ก่อนเขา
ชื่อมันนี่เนาะ
ชื่อมันแต่ทุกวันนี้มันไม่มีแล้วหอนนะไม่รู้มันเป็นยังไงได้ยินแต่ชื่อนะไปสิอ่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว
ใกล้จะถึงโรงเรียนบ้านกกโตง
โรงเรียนน้องไอเดียแล้วไอเดียสมัยแม่น่ะเดินเลยไอเดียคิดดูว่าเดินจากโรงเรียนนี่อยู่บ้านยายนะไกลบ่ไอเดียว่า
ใหญ่
อ่า
นะครับ
สมัยพวกแม่น่ะไม่มีอาหารกลางวันไอเดีย
อ่ะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ